เต้มเลเวล1 Standard นะคะ3 1 6ใช้นิ้วผอมนะ แล้วอย่าลืมใส่10เพิ่ม6เซตศูนย์ได้
ได้6
16ถูกต้องครับ ต่อไป5ครับ3 9ครับ ลด1ครับ เซตศูนย์ได้
0ได้6
ถูกต้อง ต่อไป6
6
1 8 3เซตศูนย์ตอบครับ เท่าไหร่
18
ถูกต้อง ต่อไป4 8 4ข้างล่างไม่พอมองไปเม็ดบนเลยครับ นึกถึงหุ้นส่วนของ4แล้วปัดลงพร้อมกัน เซตศูนย์ได้เท่าไหร่
16
ถูกต้อง อีกข้อนึงนะ อีกข้อนึงเพิ่ม9เพิ่ม6เพิ่ม1ลด3เซตศูนย์ได้
ได้
เท่าไหร่ อ่านคำตอบมา
13
13เก่งมากครับ